ครับอันนี้ตองวดผมฝันวันที่สอง
ครับผม
ตองวดหลาน ฝันว่าขี่ชวนหลานขี่รถหลานที่ถูกลอตเตอรี่วันที่วันที่สี่ก็เลยขี่รถ คันนี้แหละแกก็ไปด้วย
สวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Kap tan dam sing นะคะ
นู่น นายแอนฟิลไม่กิน อยู่ปานฟิล่าจะดัดรอง
วันนี้นะคะเราก็จะพาเอฟ
ครับตามสบาย
ซี นะคะมาตามความฝันนะคะ
ครับไม่เป็นไรครับ
คุณตาน้องแอนฟิลนะคะเนาะ ซึ่งคุณตาได้ฝันแล้วนะคะงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ซึ่งคุณตาบอกว่าฝันดีมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าคุณตาจะได้ตัวเลขไหนบ้างนะคะ
กินลองกองก่อนเฟล ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับครับ
ครับเป็นยังไง
ฝันว่าขี่ชวนหลานขี่รถหลานที่ถูกลอตเตอรี่วันที่วันที่สี่ ครับอันนี้ตองวดผมฝันวันที่สอง
ครับผม
ตองวดหลาน นามสกุลเหมือนกันแหละ แก เป็นเป็นคนกระเทยพูดง่ายพูดง่ายๆ คือทั้งสองท่านนั่นแหละเป็นคนกระเทยแล้วมาจับคู่กัน ก็ ผมชวนว่าหลาน ชวนชวนลุงไปอาบน้ำหน่อยอย่างงี้นะไปอาบน้ำ ก็เลยขี่รถ คันนี้แหละแกก็ไปด้วย
คันนี้ด้วย
ขี่คันนี้แหละสามคน พัวพัวแกเป็นคนขี่ ขี่ข้างหน้าแล้วก็หลานผมตรงกลางแล้วผมข้างหลังซ้อนท้ายอันนี้ควันนะ แล้วขี่รถคันนี้เลยครับนี่ นี่ สี่สี่หกสี่
สี่หกสี่ทะเบียนรถทุกคน
ครับ แต่ในแนวทางผมเนี่ยผมจะตีถ้าผมตีปัญหาเนี่ย ผมจะตี เจ็ดเจ็ดสาม ครับคือขี่มันก็เลขเจ็ดแล้ว ขี่สามคนเนาะ
มีสามคนออก
ครับ ก็มันมันจะเลขมันจะตองอ่ะเพราะว่าผู้ชายสามคนมันจะตองอ่ะ ก็อันนี้ปัญหาผมตีแต่ทะเบียนรถ สี่หกสี่ขี่คันนี้แหละ ให้ร้านชวนไปอาบน้ำเนี่ย
เป็นคันนี้เลยเนาะ
ครับคันนี้นี่
ฟันตรงหมดเลยนะครับ
ครับฝันอันนี้ความฝันผมก็เลยตีปัญหาเอา ตีเอาเลข ถ้าพูดถึงทะเบียนก็ประมาณนี้แหละครับเลขต่อ
เอากระดาษมาเขียนให้คุณลุงเขียนแล้วก็จะได้ ดูเลขของ
ผมตีปัญหาไว้เลยเพราะว่า
เขียนตัวไหน
ขี่กันสามคน
กับทางน้องดูนะครับเม็ดเดียวนะ
เดี๋ยวคุณตาก็ตีเลขความฝัน นะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าตาจะตีเป็นเลขอะไรนะคะเลขความฝัน
ตาจะเม็ดเดียวนะครับเลขไม่เยอะนะครับ
ในฝันคือซ้อนรถมอเตอร์ไซค์ทะเบียน สี่หกสี่ นะคะ
ครับ
จะฝันเนี่ย
ปัญหาผมตีอย่างนี้
เจอหนึ่งตัวเดียวเลย
อื ม
หนึ่งประตูครับ
เจ็ดเจ็ดสาม
ผมชอบมากปันเนี่ยเลขเนี่ยชอบมาก
แล้วสองตัวมันมีบอก
ไม่มีครับเพราะว่าผมตีปัญหาไว้อย่างนี้เพราะว่าขี่สามคน
ขี่สามคน
ครับ เจ็ดเจ็ดสาม
เจ็ด เจ็ดคืออะไรจี้
เจ็ดบาทเจ็ดถ้าตีปัญหา
จี้ภาษาเขมรนะครับภาษา
อันนี้ผมเคยตีถูกนะความฝันอ่ะเคยตีถูก
อืม ค่ะ
เหมือนที่ออกสามสามหกอ่ะผมตีถูกอ่ะ ผมซื้อถูกสามสามหก
ตามจะซื้อตัวนี้ใช่ไหม
ครับผมจะ ชอบตัวนี้แหละผมจะซื้อตัวนี้แหละ
เม็ดเดียวโดยสามตัวนะไม่เยอะเลยครับ
ครับ ถ้าเราตัดเอาก็เบิ้ลกับเจ็ดเจ็ด ถ้าไม่เบิ้ลก็
ตัดเอาไว้เป็นสาม
เจ็ดสามสามเจ็ดเจ็ดสาม
เจ็ดเจ็ดกับเจ็ดสาม
ครับ
หรือมันเจ็ดหนึ่งอ่ะ แต่ใครจะเข้าไปก็ตัดเอานะ
ค่ะ
ครับ
ครับทุกคน
อันนี้เป็นเลขแปรแล้วก็เลขทะเบียนเนาะ
ครับ
ตาอย่างนี้
คุณตาของน้องแอนฟิล
แล้วงวดที่แล้วก็ตาเข้าใช่ไหมงวดที่แล้ว
งวดที่แล้วเข้าเลขหลาน
อื
อ๋อลูกหลาน
ม
สี่ห้าเก้าเขียนให้มันนี่หลานเขียนให้ที่เรือล่มอ่ะที่เรือล่ม
อ๋อที่เรือล่ม
ค่ะ
นายกก็ซื้อตามถูกแต่ผมเนี่ยไม่ไม่เอาไม่ไม่คูณล่างอ่ะไปไปเอาบนมันก็พลาด
อ๋อ
พลาดเลย หมดแล้ว
เป็นโมนิตาฟันเองครับ
ครับ
ครับงวดที่แล้วให้เต็มเต็ม
ครับ
ให้เป็นเต็มครับเดี๋ยวคุณตาคนที่ตาก็ฟันแม่นนะครับ
ครับ ครับแม่นบ้าง ไม่แม่นบ้างครับ
ไม่ว่ากันมันก็เป็น
อืม
ครับ
เรื่องทาง
เข้าบ้างหลุดบ้างเนาะ
ครับคือฟันมันไม่แม่นตลอดหรอกเนาะคนเราอ่ะ
แต่แต่ตอนนี้คือว่าแม่นหรือว่า เน้นตัวที่
หลักๆเนี่ยผมจะชอบตัวนี้แหละ
อืม
อืม
คือผมตีปัญหาเลยนะผมจะตีปัญหาเออ ผู้ชายขี่รถกับผมยังไงเงินไอ้แล้วร้านมันก็เสือกไปถูกลอตเตอรี่รางวัลที่สี่มันได้ตั้งแปดหมื่นนะ
ร้าน
ครับ
คนที่นั่งด้วยฟันนะ
ครับ
ได้นอน
ผมไปชวนคนนั้นแหละให้ให้ขี่ไปส่งตาอาบน้ำก่อนอย่างนี้นะ มันก็ไปทั้งผัวเมียมันนั่นแหละ
ทะเบียนสี่
มันเป็นกระเทยกระเทยอ่ะ
สี่ครับ
เขาถูกงวดไหนงวดที่ผ่าน
นี่งวดที่ผ่านออกมาสดๆเนี่ย
โอ้เขาถูกลอตเตอรี่อะไรนะ
วันวันวันที่สี่ได้แปดหมื่น
รางวัลที่สี่
รางวัลที่สี่
หนึ่ง
ครับตอนตอนเขาชักแซนนตาวันนั้นแหละมันซื้อตรงวัดชัยมงคลเนี่ย
สี่
นะครับไม่เจออีกตาม
เอออาจารย์
แสดงว่า โชคเอามาเอามาต่อกันมั้งเนาะ
ครับไม่แน่ก็ร้านก็นามสกุลอินลาเหมือนกันกับร้านผมเหมือนกัน
เป็นเหมือนกัน
ครับครับ
วันเป็นคนมีโชค
มันอาจจะ อาจจะเชื่อมต่อกันอย่างเงี้ยนะบางที
ค่ะ
ครับโอเค
ผมชอบมากครับตัวนี้ ครับ
นะครับก็ เขาถูกลอตเตอรี่รางวัลที่สี่
ครับ
ได้แปดหมื่นกว่าบาท
ครับไปแล้วครับ <laughs> ร้าน
รวยไปแล้ว
ครับ
อืม
ครับ แต่งวดนี้ร้านได้เลขอะไรไม่ได้ถาม
ยังไม่ได้ถามครับ
ไม่ได้ถามแต่ว่าตาฟันแล้วน่าจะมาอยู่ที่นี่มั้งงวดนี้
อืม
ครับก็ไม่แน่ เพราะว่าอยู่กับผมเองเหมือนกันหลานอยู่กับหลานหลานตัวใหญ่แล้วตัวอายุ สิบเก้าแล้วสิบเก้าปีแล้ว
เก้าปี
ครับแต่เป็นกระเทยกระเทยกระเทยแต่รูปร่างผู้ชายแหละแต่เขามาแต่งเป็นกระเทยผมยาว
ตุ้งติ้ง
อืม
ครับจริง
แล้ว ตาน้องคือนอนที่นี่ไปนอนที่สดที่
ผมไม่แน่นอนบางครั้งก็นอนบ้านบางครั้งก็นอนสวนแล้วแต่จังหวะถ้าผมทำงานเหนื่อยๆก็นอนนู่นนอนที่สวนทุเรียนถ้าถ้าไม่เหนื่อยมาเล่นกับร้านตัวเล็กนี่ก็นอนบ้าน แล้วตื่นเช้ามืดก็ลงไป ทำธุรกิจต่อที่ในสวนครับ
ติดตามต่อไปให้แนวทางทุกงวดเนาะ
ครับ
ติดตามนะครับ เอฟ ซี เราติดตามเลขของแนวทางของคุณตานะครับ
นี่นะเป็น
เป็นแนวทางตัวเลข
ตัวเลขของคุณตาน้องแอนฟิลนะฝันแม่นนะคะ
ฝันขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ
ฝันว่าขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อน
ครับ
มอเตอร์ไซค์คันนี้
กันสามคนผู้ชายนะคะ
ครับคันนี้ เลขหาบด้วยนะ
อืม
เอาทั้งสองทางเลยครับสองประตูเลยทั้งมาไซค์ทั้งเหล็กฝัน
ค่ะ
ขี่มอไซค์
อืม
นั่งสามคนเลย
ครับ ครับสามคนเลย
ทะเบียนมอไซค์ก็สี่หกสี่ครับ
สี่หกสี่เนาะเลขกาก็
ตาที่เน้นที่สุดคือเจ็ดเจ็ดสาม
ค่ะ
แต่คุณตาก็บอกว่าไม่ไม่เอาเลขทะเบียนเอาเลข
เลขมอเตอร์ไซค์สี่หกสี่นะคะ
อ่า
สโลแกน
หรือว่าสี่เก้าสี่ก็ได้เนาะ
ปัญหาครับ
เลขหาบเลขหามนะคะ เลขสวยเนาะ
เลขสวยเนี่ย
สวยนะ
เลขสวย
ครับ
สี่
เลย
สี่เก้าสี่ก็ได้ครับ
สวย
ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเลขฝันของคุณตานะคะ
สี่เก้าสี่ก็ได้
ตีฝันเอง
ตาเดี๋ยวเดี๋ยวไหนมันเน้นครับสามสามเจ็ด ครับ
เจ็ดเจ็ดสาม
เจ็ดสาม
เลขสวยนะตาสวย
ค่ะ
ครับสวย
เลขตีฝันก็สวย ทะเบียนรถก็สวย
ครับ
เล่าความฝันอีกรอบหนึ่งก็ได้คนตกนะ
อ่ะ
การเล่าความฝันอีกรอบหนึ่งยังไงนะขี่มอเตอร์ไซค์ ไปไหนก็ได้ขี่มอเตอร์ไซค์นะเราเรียนนิดนึงครับ
เอ่อ คือผมเอ่อไปอาบน้ำอย่างเงี้ยเพราะว่าขาเหยียบ อื่นๆมันขี้เรนะมันก็เลย
อืม
มันติดกับ รองเท้าติดกับกางเกงก็เลย
ค่ะ
ชวนหลานเอ้ยตะตรู ไป ไปส่งตาหน่อยตาไปอาบน้ำขี่รถให้ตาหน่อยอย่างงี้นะ แกก็ไปไป
ค่ะ
แกก็ให้แฟนแกเป็นคนขี่ คือมันมันเป็นกระเทยทั้งสองคนนะพูดไงหลังๆแล้วก็หลานอยู่ข้างตรงกลางผมอยู่ข้างหลัง
โอเค
ผมโดดขึ้นเลยนะนี่โดดโดดขึ้นเกาะอยู่ข้างหลังรถคันนี้แหละอันนี้ก็ไม่แน่นะนี่ อย่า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 ทิ้งมันกันนะนี่มันก็ไม่เยอะเท่าไหร่แค่สองประตูอ่ะ
ครับก็เลย
อันนี้ไม่แน่แต่เพราะมันออกเลขหาม
ค่ะ
ก็คือ ปิดที่เนาะเหยียบที่ในสวนยาง
ครับ ครับ
เลยไปล้างเหยียบที่เลยฟันเลยนี่
อืม
ชวนชวนหลานไปอาบน้ำในในคลอง ครับในคลอง
ปกติฝันวันนี้จะเข้าไม่รู้
อืม
เหยียบ
เหยียบที่ฝันเหยียบที่เราจะได้ที่จะเข้านะ
นี่
ก็ไม่แน่นะผมว่านะก็ไม่แน่นะงวดนี้นะไม่แน่
ค่ะ
ไม่แน่เหมือนกัน
ค่ะ แล้วอายุคุณตาเท่าไหร่คะ
อาจจะเข้า
เออไม่รู้ออกมา
อายุผมห้า ห้าหกออกไปแล้ว
โอ
ห้าหกออกไป้แล้วอ๋อ
ครับ
ห้าสิบหกปี
ถูกกับอายุออกไปแล้วครับ
ค่ะห้าหกห้าเก้าเลยเนาะ
ออกไปแล้ว
ครับ
อืม
ไปแล้วบนล่างหรือทำมาทายก่อนนี้
ค่ะ
เขาเต็มๆนะครับ
ผมก็ไม่รู้ว่าอายุผมห้าหกพอดีเลขออกไปถามคนนี้คนนู้นเขาเฮ้ยออกไปแล้วว่า ไม่อยู่แต่ในสวนไม่รู้ว่าอายุเท่าไหร่
อยู่ในโซน
ไอ้ปฏิทินก็ไม่เคยดู
ค่ะ
ตัดหญ้าอย่างเดียวพ่นหญ้าอย่างเดียว
คุณตาฝันนะคะ
ครับ
ครับผมจะได้ดูคลิปดูอะไรไม่เคยได้ดูเลย
ไม่เคยดูเลย กดดูในนาฬิกา
ค่ะ
สุดท้ายนี้
ติดต่อใครก็ไม่ได้ไม่ได้เติมเงินเติมอะไรชาร์จดูในนาฬิกาอย่างเดียวจากการทำงานการให้ยาทุเรียนอย่างนี้ครับ
สุดท้ายนี้คุณตามีอะไรจะฝาก เอฟ ซี ไหมครับ
สุดท้ายนี้นะคะ
ก็สุดท้ายนี้นะครับขอให้ เอฟ ซี ทุกท่าน ให้มีโชคมีลาภนะครับขอให้รวยๆทุกท่านนะครับงวดนี้นะครับ เจ็ดเจ็ดสามนะครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
คุณตาน้องแอนฟิลนะคะตีเลขฝันเจ็ดเจ็ดสามนะคะส่วนเลขทะเบียนมอไซค์ส่องอีกชัดๆนะคะนี่ทะเบียนรถนะคะเผื่อชอบนะคะ
สวยนะครับเลขหาบสวย
สวยเลยเนาะ
ครับ
อ่า
ผมชอบเหมือนกันแหละแต่ผมไม่ทิ้งนะตัวนี้กับตัวนี้สองประตูเท่านั้นเองไม่เยอะ
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์อื่นๆให้เยอะลงเนาะ
ก็ ค่ะเพราะมันเป็นเลขเบิ้ลเลขจะไม่เยอะ
ครับ
ถ้าอันนั้นถ้าจับสองตัวก็มีเจ็ดเจ็ดกับสามเจ็ด
ครับ
อันนี้ก็สี่หกกับสี่สี่เนาะ
ครับ
ค่ะแล้วแต่ชอบนะคะไปตัดเอาเนาะทุกท่าน นี่ก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะคุณตาน้องแอนฟิลนะฝันนะคะทุกคนเนาะ ยังไงก็ฝากกดไลค์นะคะกดแชร์ช่อง Kap tan dam sing ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ